โอเคเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชั้นสองนะครับเป็น พระพุทธบุพาภิมงคลนะครับ ตรงนี้ถอดรองเท้าด้วยนะ ผมขอถอดแบบหลบแดดนิดนึงแล้วกันนะครับ หลบฝนเพราะว่าฝนตกอยู่ด้วยเดี๋ยวมันจะชื้นนะ ขออนุญาตถอดตรงนี้แล้วกันนะครับ ป่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะข้างบนสวยมาก ตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีนะครับ ครับขออนุญาตครับ ภาพฝาผนังนะครับสวยมาก เป็นเป็นภาพวาดนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้พระพุทธรูปเอ่อองค์ขาวนะครับ แล้วก็จะมีองค์กลางจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็น คล้ายๆเป็นพระพระแก้วนะครับ มรกตนะครับ